เรื่องเล่าต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนว่าพญานาคอาศัยอยู่ในดงพญาไฟนี่
มันก็เป็นแค่ความเชื่อของคน แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นมีใครเห็นมันสักคน
แล้วถ้าเกิดมีคนเคยเห็นล่ะ
ก็แปลว่าคนนั้นต้องมีบุญมาก
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก จะไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่องTheRaChannelอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องตะกรุดโทนนะครับที่เมื่อวานเนี่ยโอ้ของทางช่อง7สีเนี่ยเขาปล่อย teaser หลาย ๆ เรื่องนะครับละครของทางช่อง7สีเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแต่มีเรื่องนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยขอหยิบยกมาพูดแยกๆเดี่ยวๆเลยแล้วกันนะครับนั่นคือเรื่องตะกรุดโทนละครบู๊แห่งค่ายโคลิเซียมนะครับตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวอย่างมันจะปังอลังการขนาดนี้นะผมว่าตัวอย่างเนี่ยแบบโห work มากๆแล้วก็ทำให้น่าดูมากๆเลยนะเนี่ยผมคิดว่าตะกรุดโทนนะครับหลังจากที่อ่านเรื่องย่อไปที่เขาเนี่ยเปิดตัว fitting แล้วก็มีภาพ official มาตั้งแต่ปลายปีก่อนนะครับคิดว่าเอ้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคาถาอาคมแย่งชิงตะกรุดเพื่อเป็นอมตะเฉยๆนะฮะเพราะว่าเรื่องราวของตะกรุดโทนที่เขาบอกมาก็คือเป็นเรื่องราวของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับที่มาร่วมมือกับอดีตนักโทษหนุ่มเพื่อกำจัดพวกเหล่าร้ายนะครับผมแล้วก็ด้วยอานุภาพแห่งตะกรุดโทนแล้วก็เหล็กไหลเนี่ยตามหาทองคำเถื่อนนะครับผมซึ่งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ต้องการมาครอบครองนะฮะก็คิดว่าเป็นแค่แบบเอ้ยมาแย่งชิงของขลังกันมาแย่งชิงสมบัติกันธรรมดาเป็นละครแบบว่าคาถาอาคมทั่วไปแต่ว่าพอมาดู teaser แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะเพราะว่ามันมี CG มีแบบว่าสัตว์มีเสือมีพญานาคมีผีมีเหมือนคนที่จะเป็นพญาครุฑหรืออะไรเนี่ยเล่นของแบบว่ามันนอกเหนือมันแบบมากมายยิ่งกว่าการเล่นของธรรมดาทั่วไปเลยคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยจะกลับมาโกยเรตติ้งเหมือนเรื่องเจ้าสมิงหรือเปล่าเพราะว่านอกเหนือจากเสือแล้วเนี่ยเจ้าสมิงนะครับผมมีเสือแล้วก็มีหมาตัวเล็กๆใช่ไหมมีงูด้วยแต่ว่าตะกรุดโทนนะครับมีเสือเหมือนเดิมแต่ CG เรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์ในคลิปตัวอย่างว่า CG เนี่ยดูสมจริงยิ่งกว่าเรื่องเจ้าสมิงนะครับเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เสือครับเรื่องนี้เนี่ยปรากฏตัวพญานาคออกมาด้วยแต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าพญานาคเนี่ยยังลอยอยู่แต่ว่าผมว่าเสือเนี่ย ก็โอเคพอๆกับเจ้าสมิงนั่นแหละนะครับแถมยังมีปีกพญาครุฑด้วยปีกเหยี่ยวหรือปีกอะไรเนี่ยแล้วก็มีผีนะครับแล้วก็มีเสือที่แบบว่าเหมือนกลายร่างจากคนเนี่ยเป็นหน้าคนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปพูดทีละช็อตทีละช็อตดีกว่านะครับผมถือว่าเป็นการ reaction ไปในตัวเลยละกันนะฮะเปิดฉากมาของตัวอย่างนะครับผมก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มคนนะครับผมขี่ม้า ตุบๆๆๆกันมาเนี่ยนำทีมโดยพี่บินบรรลือฤทธิ์นะฮะฮีโร่ในดวงใจของทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มโจรหรือเป็นกลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งที่กำลังขี่ม้าอยู่นะครับแล้วก็ปรากฏฉากหนึ่งครับผมมีรถของเรือนจำนะครับอาจจะเป็นการแย่งชิงตัวนักโทษเพราะว่าฉากนี้เนี่ยเห็นในเบื้องหลังที่ผมเคยเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยก็จะเห็นว่ารถของเรือนจำเนี่ยถูกวางระเบิดนะครับผมแล้วก็พวกนักโทษเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากรถกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นฉากที่แบบว่าชิงนักโทษกันซึ่งตัวนักโทษเนี่ยก็จะมีทั้งเข้มหัสวีนะครับโหนธนากรแล้วก็ไพศาลขุนหนูด้วยทั้ง3คนเลยที่แบบว่ามีฉากที่อยู่ในคุกแล้วก็มีฉากที่วิ่งออกมาจากรถนี่แหละนะครับในเรื่องย่อนะครับผมเขาบอกว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เช่นเขามาร่วมมือกับอดีตนักโทษหนุ่มเพื่อกำจัดพวกเหล่าร้ายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยไม่รู้ว่าในเรื่องย่อนี่หมายถึงใครแต่จริงๆแล้วเข้มหัสวีเนี่ยในเบื้องหลังเนี่ยมีฉากที่เขาสวมเป็นชุดคล้ายๆชุดตำรวจชุดคอมมานโดเนี่ยกับเนยประภาดาก็สวมเหมือนกันนะครับที่เป็นตัวนางเอกเนี่ยก็เลยคิดว่าพระเอกเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจปลอมตัวไปสืบหาอะไรสักอย่างหนึ่งมั้งอันนี้คือการเดานะไม่แน่ใจว่าจะใช่แบบที่คิดหรือเปล่า อีกช็อตหนึ่งนะครับผมก็จะมีฉากที่พญานาคเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มีพระเนี่ยที่นั่งธุดงค์เนี่ยปักอยู่ที่ตรงริมน้ำนะครับมีพญานาคเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีตัวของเข้มหัสวีเนี่ยแอบมองอยู่เห็นพญานาคแล้วก็ช็อตเนี่ยก็จะผ่านไปที่เนยประภาดาคือยิงอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็จับหน้าที่พลอยรณภานะครับแล้วก็โหนธนากรนี่ก็ถือไม้อะไรอยู่เนี่ยแต่ไม่น่าใช่ตะกรุดนะแล้วเขาก็พูดถึงว่าพญานาคเนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่ในดงพญาไฟเป็นเสียงพี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วเขาก็บอกว่าแต่ก็มีคนแค่พูดถึงเฉยๆเป็นแค่เรื่องเล่าไม่มีใครเคยเห็นจริงแล้วเข้มหัสวีเนี่ยเขาก็ถามว่าแล้วถ้ามีคนเคยเห็นล่ะเนยประภาดาเขาก็ตอบว่าแสดงว่าคนนั้นน่ะมีบุญซึ่งเข้มหัสวีนะครับผมเขาเคยเห็นเพราะว่าตอนที่พญานาคออกมาเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีฉากที่พญานาคเนี่ยรัดตัวคนแต่ไม่รู้ว่าคนที่ถูกรัดนี่ใช่เข้มหัสวีหรือเปล่าเพราะว่าภาพมันมองไม่ค่อยชัดนะครับแล้วจะมีฉากที่เข้มหัสวีนะครับผมสู้กับเสืออันนี้เนี่ยเหมือนฉากในเรื่องเจ้าสมิงเลยนะฮะไม่รู้ว่าเสือตัวนี้เนี่ยเป็นเสือสมิงหรือว่าเป็นเสือจริงๆหรือว่าเป็นเสือเล่นของของใครนะครับแล้วก็ตัดมาฉากที่มีคนเนี่ยสยายปีกออกมาไม่รู้ว่าแบบมีพญานาคแล้วต้องมีพญาครุฑด้วยหรือเปล่าอันนี้มีการแปลงร่างหรือเปล่าเพราะว่าดูจากข้างหลังแล้วเนี่ยเหมือนจะมีหัวพญาครุฑขึ้นมาไม่รู้ว่าจะแบบว่าเฮ้ยกลายร่างหรือว่าแค่แบบมีปีกขึ้นมาบินเฉยๆนะอันนี้ดูแบบแปลกตาแปลกใจ คือเล่น CG กันฉากกลางวันแสกๆเลยอะมันดูแปลกเนาะเพราะว่าถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะทำภาพแบบเป็นภาพอึมครึมเป็นภาพแบบว่าโทนสีที่แบบว่าซีดกว่านี้หน่อยเวลาแบบใช้ CG เพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูกลมกลืนแต่นี่คือเล่น CG กันแบบว่ากลางแดดเลย CG ก็เลยต้องทำแบบเป็นแสงๆแต่ก็ดูมันก็เข้ากันดีนะแล้วก็มีภูตผีนะครับผมอาจจะแบบว่าถูกปลุกขึ้นมาจากใครสักคนหนึ่งแล้วก็ปรากฏเสือนะครับผมอยู่บนบ้านเลยนะฮะแต่ว่าเสือเนี่ยเป็นหน้าคนเลยก็เลยคิดว่าเสือที่สู้กับเทพหัสวีเนี่ยจะเป็นเสือที่เป็นคนที่เป็นเสือสมิงหรือเปล่านะครับในเรื่องนี้จะมีเสือสมิงด้วยหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะฮะแล้วก็จะมีฉากที่เสือสมิงนะครับผมหรือเสือหรือใครเนี่ยที่เป็นเสือเนี่ยกำลังจะสู้กับพญานาคนะครับผมคือพุ่งใส่พญานาคและเข้มหัสวีเนี่ยก็นั่งหันหลังเหมือนจะนั่งสมาธิอยู่นะครับหรือเสือเนี่ยอาจจะเป็นตัวโกงไงเพราะว่าเขาสู้กับเข้มหัสวีอยู่ส่วนเข้มหัสวีเนี่ยอาจจะนั่งสมาธิใช้จิตนะครับผมเพื่อช่วยพญานาคสู้อันนี้คือเดานะครับแต่ว่านอกเหนืออื่นใดก็คือแบบเรื่องนี้เนี่ยโหขออวย CG สักหน่อยเถอะไปนะครับช่อง7เนี่ยไม่มีเรื่องไหนนะครับผมที่ทำละครเกี่ยวกับ CG แล้วก็เล่นแบบว่าเป็นละครเกี่ยวกับสู้กันในป่าเนี่ยคือไม่น่าเชื่อว่าค่ายโคลิเซียมเนี่ยเขาสามารถลบความสบประมาทในเรื่องเสือสมิงเนี่ยในหลายๆปีก่อนที่เคยทำไว้เป็น CG การ์ตูนน่ะแล้วเรื่องเจ้าสมิงเนี่ยเขามาแก้ตัวโดยการลงทุนไปแบบโห50 กว่าล้านนะฮะเพื่อให้มันได้ CG เนี่ยแต่ละฉากเนี่ยออกมาดีแล้วเรตติ้งเนี่ยก็ตอบรับมาอย่างดีเลยนะครับต้นปีเนี่ยเรตติ้งเจ้าสมิงเนี่ยสูงพุ่งกระฉูดแต่ว่าก็มาแพ้กับสารวัตรใหญ่และสารวัตรใหญ่เนี่ยก็แพ้กับผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์อีกทีหนึ่งนะฮะเลยคิดว่าตะกรุดโทนเนี่ยจะถูกค่ายโคลิเซียมเนี่ยส่งมาเพื่อสานต่อเรตติ้งพุ่งกระฉูดของเรื่องเจ้าสมิงได้หรือเปล่าทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่าละครแนวนี้เนี่ยละครแนวพอๆกับคล้ายๆเจ้าสมิงเนี่ยมันจะพอดึงเรตติ้งให้พุ่งกระฉูดพอๆกับเจ้าสมิงได้ไหมจะสามารถแซงสารวัตรใหญ่ได้ไหมจะสามารถแซงผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ได้หรือเปล่าต้องมาลุ้นกันแต่ผมว่าเรตติ้งเนี่ยต้องสูงแน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นละครแนวนี้เนี่ยแล้วยิ่งบู๊ด้วยแล้วก็ไม่ใช่บู๊แบบในองค์กรนะเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยที่บู๊แบบในองค์กรเนี่ยเรตติ้งพลาดมากันเยอะแยะแล้วนะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นบู๊แบบบู๊ในป่าหลายๆคนเนี่ยผมว่าคนเนี่ยชอบนะละครแนวนี้ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าละครที่แบบบู๊ในป่าเนี่ยเรตติ้งจะดีขนาดนี้นะครับเพราะว่าเรื่องเจ้าสมิงเนี่ยเขาก็พิสูจน์กันมาแล้วว่าแบบเฮ้ยมันได้ซึ่งปกติส่วนตัวผมไงผมก็ไม่ค่อยดูละครแนวนี้ไงเพราะผมรู้สึกว่ามันบู๊กันในป่าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยอะไรเงี้ยแต่พอดูเจ้าสมิงก็ใช้ได้นะถือว่าโอเคเรื่องนึงแต่ว่าด้วยความที่โคลิเซียมเนี่ยเขาเคยสร้างละครบู๊มาเยอะแยะมากมายแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแนวนี้มั้งอย่างละครบู๊ด้วยส่วนตัวผมเองผมจะชอบดูพอดีคำซึ่งพอดีคำเนี่ยผมชอบดูละครบู๊ของเขามากๆเลยนะถ้าเทียบกับละครบู๊ของค่ายอื่นไม่ว่าจะเป็นแบบค่ายนายบิวฟิล์มอะไรเงี้ยผมยังชอบพอดีคำมากที่สุดด้วยความที่เนื้อหาเขาก็เป๊ะแล้วก็การถ่ายทำการตัดต่อแล้วก็ฉากบู๊อะไรเงี้ยผมว่าโอเค อ่ะยังไงก็ลุ้นกันนะครับผมว่าตะกรุดโทนเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง จะได้ดูกันเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผมปลายปีนี้จะได้ดูกันไหมหรือว่าจะได้ดูกันในต้นปีหน้า หรือว่าจะได้ดูกันในปลายปีเลยเหมือนเจ้าสมิงอ่ะที่ลงธันวาแล้วก็ไปจบอยู่ที่เดือนมกราปีหน้านะครับผมอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าค่ายโคลิเซียมเนี่ยจะส่งละครปีต่อปี หรือว่าปีนี้จะได้ดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วปีหน้าเนี่ยดู2เรื่องต่อๆกันเลยนั่นก็คือทะเลเดือดแล้วก็คนเหนือคนนะครับ ลุ้นกันลุ้นกันนะครับผมเป็นการเปิดโลกของละครบู๊แนวใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เรื่องเล่าต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนว่าพญานาคอาศัยอยู่ในดงพญาไฟเนี่ย
มันก็เป็นแค่ความเชื่อของคน แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นมีใครเห็นมันสักคน
แล้วถ้าเกิดมีคนเคยเห็นล่ะ
ก็แปลว่าคนนั้นต้องมีบุญมาก
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก จะไม่รักเธอก็แค่ปล่อย